ใครชอบแนวนางเอกฉลาดสู้คนร้ายมาร้ายกลับยิ่งกว่าเดิมต้องดูเรื่องนี้ดวงใจพิชิตรักราชินีเกมกล เพราะนางเอกกับนางร้ายเนี่ยดันได้ย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่พร้อมกัน แต่ความพีคคือนางร้ายเนี่ยดันไม่รู้ว่านางเอกก็ได้ย้อนกลับมาเกิดใหม่ด้วย โดยเริ่มเรื่องก็คือนางเอกกับนางร้ายเป็นพี่น้องกันคนละแม่ โดยชาติก่อนสองพี่น้องได้แต่งเข้าจวนตวินอ่องทั้งคู่ แต่นางร้ายดันได้แต่งกับซื่อจื่อ ส่วนนางเอกได้แต่งกับบุตรของอนุแทน พอแต่งเข้ามาแล้วนางร้ายดันโดนเล่นงานสารพัดจากคนในจวน แถมสามียังเป็นคนเสเพไม่เอาไหนอีกต่างหาก ต่างกับนางเอกที่ได้รับการปกป้องจากสามีตัวเอง สุดท้ายนางร้ายจึงโดนหย่าและปลดออกจากตำแหน่งกลายเป็นสามัญชน เพราะดันใช้อำนาจในทางที่ผิด ในขณะที่นางเอกได้รับการแต่งตั้งเป็นฮูหยินตราตั้งเพราะสามีได้รับการเลื่อนขั้นเป็นขุนนางระดับสูง นางร้ายเลยคิดว่านางเอกแย่งความโชคดีจากชีไป เพราะเคยมีนางพจน์ทำนายว่าคนหนึ่งจะได้ดีแต่อีกคนจะตกต่ำ เลยเข้าไปทำร้ายนางเอกจนเกิดอุบัติเหตุตุยคู่ พอทั้งคู่ได้ย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่ นางร้ายจึงขอเปลี่ยนชะตาชีวิตไปแต่งกับบุตรอนุแทน แล้วผลักให้นางเอกไปแต่งกับซื่อจื่อ ทีนี้นางเอกก็เลยต้องมาเผชิญด่านเคราะห์ในจวนแทนนางร้าย ไม่ว่าจะเป็นโดนแกล้งให้เหยียบเศษแก้วในวันแต่งงาน โดนใส่ร้ายว่าเป็นตัวอัปมงคลหรือแม้กระทั่งเป็นคนโดนวางยาใส่ และอื่นๆอีกมากมาย แต่นางเอกคือฉลาดและเอาตัวรอดและพลิกกลับมาชนะได้ทุกครั้ง แถมร้ายกลับยิ่งกว่าเดิมอีก จนนางร้ายคืองงไปเลยจ้า ส่วนชีนางร้ายก็ดันพบว่าสามีที่ตัวเองอุตส่าห์เลือกมาเนี่ยดันไม่เหมือนที่คิดไว้อีก คือสนุกทุกตอนเพราะตัวร้ายแต่ละคนในเรื่องคือสรรหาวิธีมาเล่นงานมากจนนางเอกของเราแทบไม่ได้พักเลย ส่วนซื่อจื่อพระเอกของเราจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่คนเสเพไปวันๆนะ แต่เขาสร้างภาพขึ้นมาเพื่อทำภารกิจลับและซ่อนความฉลาดของตัวเองไว้ คือเป็นมินิซีรีส์ที่สนุกมากเทียบฟอร์มใหญ่ได้เลย แถมนักแสดงเล่นดีทุกคน โดยสามารถดูได้ที่ทาง WeTV นะ